ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ มื้อนี้มารายงานตัวครับผมสายๆแน่ครับผม พร้อมครับ งัวพ่อใหญ่คำปั่นครับ เป็นกำลังสิลอยงัวเพิ่นออกไปจากคอกครับผม แต่ว่าผมบ่สนใจแล้วครับงัวตอนนี้ พี่น้องครับผมนี่ ได้หนูมาครับมื้อนี้พี่น้อง เออ ได้มาจากไผ่หูบ่ครับผมทีมงานดับแนวครับผมให้มา อ่าเซียนเคครับ เซียนเคเพิ่นให้มาครับผมพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดแนวกินครับนี่ ติดตามครับว่าสิเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้อ้อมก็อ้อมแล้วย่างก็ย่างแล้วครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปครับผมติดตามพี่น้องมา สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้มามา ควันไอ้ไฟกำลังควันหุ้ยหุ้ยออกมาห่วยห่วยห่วยเหมือนไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านบ่ บ่ว่า ว่าไฟไหม้บ้านเอ้าพี่น้องครับผมติดตามครับ เผาโมเมนต์รุ่นแล้วครับผม เผาแล้ว เผามันเหลียงให้มันดำ <laughs> มันบ่ดำก็มันเหลียง มันบ่เหลียงมันก็ดำครับ มันจังสิหอม เอาเลยครับผม แต่มันบ่หอมครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมพี่น้อง มา เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาย่างครับผม โอ้ไฟคือแห้งแท้ อ๋อว่าเป็นหยังครับ เดี๋ยวยกขึ้นเขาก็ได้ครับผม ย่างครับ โอ้ไฟแห้งไฟแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการก่อนครับ ไฟแห้งครับ พี่น้องครับผม จมมุมๆอยู่ครับผม <laughs> พี่น้อง นี่ผมมาเฮ็ดเมนูหนูครับผมแต่ว่าลาบปากครับ มื้อนี้เมนูหนูแต่ว่ามื้อต่อไปครับผมเบิ่งเอาครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับผม <laughs> พี่น้องเบิ่งเอา ขอบคุณหลายๆครับผมไก่บุญไอ้โอ้บ่แม่น รถผู้ใดผู้นี้เหยียบให้ครับผม <laughs> ตัวบักใหญ่เลย
รถบ้านสโนครับเอาได้เลยรถบ้านสโน ให้มันรับผิดชอบเสียดี
เจ้าของมันเจียดครับผม <laughs> รถเหยียบไก่ครับ เออ ไปละคุณครับผม เออ เฮ็ดจังไดกินเนี่ยแต่ว่าเอาเมนูผุนก้อนอันนี้อาจจะเอาไว้ก้อนก็ได้
ไว้ก่อนนะเนาะ
เอาไว้ก้อนไว้ก้อนครับผมเบิ่งเอาครับผมโอ้ยลาบปากขนาดครับผม มืออื่นนี่ครับผมนี่บักโจนใหญ่เลยครับอยู่บ้านอื่นบักโจน ผมหูแล้วว่ามันเป็นน้ำหยังรถจังเหยียบครับผม ยามเวลามาเฮ็ดไอ้คลิปแนวกินยามใดวะ ต้มสดโกโก้ต้มสดโกโก้เงินขัน
ต้องมาเยอะ
สดโกโก้ครับผมเป็นยังไง
เรามารับผิดชอบเลยเจ้าของรถสีน้ำเงินบ้านสโน
สดโกโก้สดโกโก้ เอาพี่น้อง เออพ่อเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกันครับผม มา มาพี่น้องมา เมนูหนูเฮาต่อครับต้มสดโกโก้ไว้มื้อหลังครับผม เออมันก็ขึ้นไว้ถึงนี้ก็ได้ พี่น้องครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเมนูหนูครับ ลืมบอกพี่น้องว่าเฮ็ดเมนูหยัง แต่ว่าก็บอกบ่ถือกันว่าสิเอื้อนหยังครับผม เดี๋ยวเฮ็ดได้แล้วสิบอกว่าเอื้อนหยังครับ อันนี้น้อยแท้ <laughs> พี่น้องเลย หำฮ้อนน้ำฮ้อนน้ำไก่ครับผม <laughs> ข้าจะจมอยู่นั่นแหละ <laughs> จมน้ำไก่ เออที่เป็นหยังล่ะ ได้กินได้หยังอยู่ตัวห่วย เอาพี่น้องมาเบิ่งเมนูเฮาก่อนครับมื้อนี้นี่ มาเบิ่งกันว่าผมจะเฮ็ดหยังสู่กินครับผม หนูนี่กินมาหลายแบบแล้วครับ เฮ็ดแบบไม่กินบ้างครับผม โอ้หอมครับ หอมไอ้ ข้าวย่างครับผม พี่น้อง หือ
นั่นไม่ใส่หน่อย
ใส่หน่อยเนี่ยไหน ว้าวเดี๋ยวเผ็ดครับ โอ้ยหอมพี่น้องบ้านนี่ใส่ข้าวคั่วเข้าไปแห้งหอมครับ ธรรมดาย่างนี่หอมอยู่แล้วครับผมโอ้ย อันนี้คนนี่มันหน่อยพูดครับผม คนใจถ่วยไหม ใส่ผักครับผมเห็นมันหอมเพราะว่าพี่น้องคือจะเดาออกอยู่คือจะตั้งซื้อเอง เดาออกอยู่ครับผมนี่ กันเฮ็ดจังสีครับ เรียบร้อยครับผม ซิมจะค่ำก่อนครับผมพี่น้อง ข้างนอกเพิ่นก็สิเอิ้นงัวบัดนี้ ฟังเสียงแล้วเพิ่นสิเอิ้นงัวครับผม กับผักครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ต้องดอก บ่ต้องซกโกโก้ดอกได้แล้วตัวนึง <laughs> พี่น้องเอ้า
แต่ตัวนึงไม่ได้เฮ็ดบาปครับ
หอม หอมห้อย่างมันครับผมหลักมันหอมกว่าหัวหัวหอม
ไหนชิมไหน
งานหันไปยังคำบาดจิ้มครับผม
ชิมแก้ซ้ำในกันครับ อืม แซ่บพี่น้อง
ตัวยังอ่ะ
แซ่บกว่าไอ้
<laughs> มันยังบ่หูจักคืออยู่ครับผมเพราะผมมันตั้ง <laughs> ข้าวสุกออกไปกินครับผมติดตามพี่น้อง เอาพี่น้องครับผม ได้เวลาครับผมได้เวลาโอ้ยแต่เว้งอะไรตัวดินพี่น้องเบิ่งเอาครับบรรยากาศครับผม เดี๋ยวจะบอกเมนูว่าเมนูเขาซื้อหยังครับผมพี่น้องมาเบิ่งเมนูครับ นี่เป็นไงครับผม โอ้ยสุดยอดครับ เอ่อปิดตนากินบ่พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องครับเบิ่งผักข้างเคียงเด้อ นี่พี่น้องสิฮู้ว่า อันนี้มันจะเป็นซื้ออีหยังครับหนูนั่นแหละครับผม เออ เอา ติดตามครับผม จัดไป มากินข้าวแลงนำกันครับผมพี่น้องตะเวนกำลังตกดินครับผม กำลังตกดินกำลังตกดินครับเบิ่งเอาครับผมโอ้ยบรรยากาศเข้ากันขนาดเลยครับกินข้าวยามมื้อแลงครับผมมามาพี่น้องมา เออ มากินครับเมนูมื้อนี้เฮ็ดเมนูใหม่ครับ กินข้าวครับ เมนูหนูครับแต่ว่าเขาเฮ็ดแบบใหม่ครับผม นี่ครับ เมนูยังไง
ก้อยหนูเหรอ
ขันก้อยมันต้องเป็นดิบๆไง
มัน
ลาบเออลาบก็ได้ครับผมน้ำตกก็ได้ครับ เออน้ำตกหนูเนาะ
อืม
น้ำตกหนูครับผม เอามาเห็นน้ำตกเป้งเลย
ครับ
ฮะ
ครับครับ
หอมบ่มันจะหอมหอยอย่างนะ
ก็ย่างไฟอ่อนๆเนาะจน
สุดยอดเลยครับผมพี่น้องมามาพี่น้องมา ทนมาได้แล้วครับผม บาซาบิลาวครับบาซาบิครับผม พัก เงี้ยก่อนเนี่ย
นี่ใบบัวบกแก่สำใน
บ่อันนี้อันนี้พักอย่างนี้
ประกาศ
ผักกาดเขียวปีอยู่บ้านแต่ว่านี่ผักกาดซอยนะที่แบบขายกันเลยครับผมก็ไปบาซาบิเนาะ
อืม
โอ้ยไปกินบาซาบิอยู่กรุงเทพครับผมคือพ่อเลยครับว่ากินมาแต่น้อยแล้วแบบแบบนี้ครับรสชาติแบบนี้ บาซาบิครับผม แบบขึ้น จมูกขึ้นดังขึ้นกันครับอุ้ยพี่น้อง
หาอ่านเอิ้น
มาพี่น้องมากินน้ำตกหนูครับผม
ทางบ้านเอิ้นผักกาดคิว ผักกาดคิว
สุดไหน เงี้ยขอตา
อืมเนี่ยอืม
นี่นะ ผักกาดเขียวปีที่บ้านเอิ้น มันนี่ผักกาดหินอีก
ผักกาดคิวมันคิวขึ้น
จะกินอ้อมกินย่างกะ กินมาตลอดครับผม ก็เลยคิดว่าแต่ว่าเคยเห็นอยู่ครับ เอ่อตอนนั้นสมัยตะกี้ไปขุดมันครับ คล้ายๆ แต่ว่าเห็ดแบบมีน้ำลาบตัว
อืม
สุกนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นเห็ดแบบมีน้ำ ใส่กับหัวหัวมันกันครับ อันนี้ผมเห็ดแห้งครับผม เห็ดแห้งมันจะได้แบบบเลียนเนาะ อืม น้ำตกหมูครับผม พี่น้อง <laughs> ว่าลาบก็ว่าได้ อืม ผักนอก ผักนอกกำลังงามครับผม เดี๋ยวจะจัดการลาบจังมือครับ
เขาเอิ้นใบบัวบก
โอ้
มันแก่สำในเนาะ
เติมตามบ้านผมเนาะ มันมีอีกแบบหนึ่งเด้อ ผมแบบหนึ่งเด้อ ผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่มาก ประกาศเกียร์ปีต้องขั้น สมครับ อืม โอ้ ขึ้นจมูกครับ ทำตกดีๆอย่างนี้เนาะ นั่นปะ แห้งๆเนาะ หนูตาเฮ็ดมีน้ำมันก็สิเลี่ยนๆนะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับ
ไข่ย่างก็หอมเนาะ
หือ
ย่างก็หอมเนาะ
อืม งัวกับเฮงสิก็มีดิอยู่บ้าน อีหลีดิย่างสิล่ะ ย่างแล้วก็มาปรุงแบบผงๆสิล่ะ หึ อยู่บ้านเอื้อนผ้า มันจะขมมันๆเนาะ
มันให้แต่ขมนี่
หือ
ไม่ขม
หยัง
ครับ
ทั้งหยัง
กินแต่ขมหวาน
อ๋อ
เป็นยาเลยเนี่ย เราจะกินเบิ้ง
ก็อย่างว่าขมเป็นยาเนี่ย
นั่นแหละ
หวานเป็นลมเนี่ย
บ่กินแต่ขมแต่ว่ากินไปมาหวาน
บอกเนี่ยครั้งแรกเป็นยา
อืม
ที่แรกเป็นยามันขมกินไปกินมาหวาน
อืม
เป็นลม
เป็นพิษอีก นี่ซิมเบิ้งไปเถอะ
ฮะ มันแมนผักบ่ล่ะกินเรื่อยๆเนี่ย
ผัก อืม คนเอาข้าวแข้งขาหาย
บอก อืม
ต้องชิมเบิ้งใบหนึ่งก็แซ่บ แต่จักหูหูฟังไม่เคยเขาหูจักเนาะ
ลดเบาหวานตัว เป็นเบาหวานมันลดได้
อันนี้แก้ครอบพืชบ่
ฮะ
ครอบพืชแก้สำในบ่ใบบัวบก
เป็นอย่างที่เป็นจำใน
เอ้าเขาแก่
ตกรถ
เออตกรถตกเรือ
มันเมียเตะอ่ะ
อืม เดี๋ยวว่าไอ้คน
แกจำในครับผม เจ้าอาการจำในอ่ะจักไม่หยังแน่หรอก บ่ดูครับผม
แต่ว่าที่แน่มันแซ่บพี่น้องลองไปซิมเบิ่งนะครับย่างให้มันแห้มก่อน
เฮ็ด แมนกับมาปรุงเครื่องครับปรุงเครื่องลาบเนาะ
อืม
ย่างแล้วสุกแล้วมาสับปรุงเครื่องลาบครับผม
ใส่ข้าวคั่วไปน้ำใส่หมูนาวไปน้ำ
โอ้ที่จริงผมมาเจ็ดขม
โอ้ถึงใจที่อิ่มแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวสักคำก่อน
ดีบ่มีเฮ็ดเปรี้ยว เป็นน้ำตกไป มึงเอาครับผม โตลงไหลเขาจะสีนาย โมเมนต์ครับเขาจะสีอยากกินน้ำครับผมมันแซ่บ ติดตามครับตอนนั้นคือราด ที่วัดสีแก้ว ไปข้ามป่าน
ครับคนโสดครับ
ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีเมนูใหม่ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่คิดได้ครับผม อันนี้ก็คือน้ำตกหนู อย่างแล้วไม่เฮ็ดนั่นแหละ เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังเฮ็ดขมไม่เปรี้ยวแล้วแต่ครับผมใช้เปรี้ยวก็ใส่บักนาวเฮ็ดขมก็ใส่ดีไป แซ่บเพื่อกันครับผม ติดตามครับ จบยีเลยครับผมมันสิเบิดมันยังดอก <laughs> กินตึกกินมา สวัสดีครับผม บู๊ทองหนอกบัวเลย
ใบบัวบก
รีบกินบ่แม่นหรอก มันคือเนื้อเตะ
เออ <laughs> แซ่บดีเนาะ
มันจำได้
หอม
เดี๋ยวจะไปเอาเนื้อมาลาบ กินครับพักหนอกครับผมลาบเนี่ยขมๆโอ้ย ติดตามได้ครับเด้อ ว่าไหนว่าง เมนูหลาย <laughs> ก็ก็ก็เขาเหยียบให้เลยแบบนี้ <laughs> ไม่เห็นนักเดียวหลาย
เดี๋ยวเอาน้ำมาพี่น้อง
ไปกำลังเขาควัก